กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็น้องทอมแห่งช่อง สามT พี่น้องก็จะมาที่นี่ครับผม อุไรสวนไม้มงคลครับสวัสดีครับพี่อุไรครับ
ค่ะ
อ่าเนิ่นนานแล้วครับไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่า เราไม่สนใจครับ <laughs> เพราะเราเข้ามาดูต้นไม้กันเนาะพี่ติ๊กเนาะสวัสดีพี่ติ๊กเป็นไงสบายดีไหมครับ
นานๆจ้ะ สบายดีค่ะ สบายดีไม่ได้เจอกันนานแล้วค่ะ
โอ้นานแล้วผมไม่ได้มา หลายเดือนเลยนะครับพี่
ค่ะ
โผล่ไปโผล่มานะครับโผล่มาตรงนี้นะครับ
ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมกันค่ะ
อันนี้วันนี้เท่าไหร่พี่
วันนี้
อุณหภูมิ
อุณหภูมิ สี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง องศาค่ะ
สบายๆนะพี่เนาะ
ค่ะ <chuckles> สบายแบบเหงื่อ สเหงื่อโชกหน่อย
เออ ก็อากาศดีกว่าดูไบนิดนึงนะครับเนาะ
ค่ะ
<laughs> อ่ะวันนี้เรามาดูใบต้นไม้ดีกว่านะครับเนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็
มาดูใบโชคเก้าชั้น
เรามาดูโชคเก้าชั้นนะครับพี่ติ๊กมีตัวไหนแนะนำบ้างไหมเนี่ยเห็นเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยอะไรไม่รู้เนี่ย
ก็ ทั้งหมดก็แนะนำได้หมดน่ะค่ะก็คือเป็นโชคเก้าชั้นสีก็มีมั่งค่ะที่โดนแดดเผา
มันจะตายหมดอย่างเนี้ย นี่นะ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโดนตรงที่ด่างจัด ๆ ก็จะไหม้
อืม
ไวต่อแสงค่ะ ไวต่อความร้อนค่ะ
โอ้โหนี่ไม่มีใครมาดูเราเลยพี่ศูนย์คนแต่ไม่เป็นไร
ศูนย์ คนไม่เป็นไรค่ะ เราเราดูเราคุยกัน
เราพูดต่อไป
สองคนค่ะ
พี่ มันมีไอเนี่ยไอไอโชคเก้าชั้นมีอะไรเนี่ยไอไอเนี่ยขาวๆเนี่ย
อย่างนี้ก็เป็นลูก ลูกไม้ค่ะ ไม้เมล็ด แล้วก็
อ๋อ
มันจะเป็นด่างสเตียค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นใบใหม่ค่ะ เขาก็จะออกเหลือง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้เผือก เพราะว่าความเขียวของเขาเห็น พอเห็นเนาะ เนี่ยค่ะ
ครับ
มันจะเป็นด่างสเตียค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่า
อย่าง ถ้าอย่างพวก ด่างจัด ๆ ขาวโบ๊ะ อย่างงั้นน่ะค่ะ ก็จะมีผลหน่อยค่ะ
อ้าวหวัดดีหนึ่งคนดูไม่รู้ใครหลงทางเข้ามานะครับผม
ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ขาวเกินนะพี่เนาะ
อันนี้ขาวเกินค่ะ อันนี้ขาวเกิน เพราะว่าถ้าเขาเป็นด่าง
อืม
ด่างออกมิ้นท์ ๆ อย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาเข้าสีแล้วเนี่ยค่ะ ก็ ก็จะออกเป็นสีชมพูออกเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะ
ชมพูนะครับ ครับผมครับ
อย่างงี้ก็ออกมาแรก ๆ เขาก็จะขาวเหมือนกันค่ะ
มันเป็นสนิมนะพี่ไหม
ค่ะ เป็น เป็นเหมือนสีสนิมค่ะ แต่ตอนเนี้ยมันบอกสีที่ สีดั้งเดิมไม่ได้
ชมพู อมๆเนาะ
เพราะความร้อนเนี่ยทำให้สีเขาดร็อปอะค่ะ
ครับพี่ครับนี่
อากาศที่ร้อนค่ะ
อะไรก็ไม่รู้ ผมว่าไอ้สีอย่างเงี้ยสวยเดี๋ยวมันมีพอแก่ๆมันอมชมพูด้วย
ใช่
เนี่ยแก่ๆมันอมชมพู
ใช่ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ จริง ๆ เขาก็จะออกชมพูค่ะ
ครับ
แต่ว่าสีเขาดร็อปค่ะ
แดดแรงนะพี่เนาะ
ใช่ สีเขา
แดดแรง
สีเขาเพี้ยนไปหมดอะค่ะช่วงนี้
ไอ้อย่างเงี้ยเนาะ ไอ้อย่างเงี้ยสวย
ใช่ค่ะ อันนั้นจะเป็น เอ่อ ถ้า ณ ตอนนี้ที่มองเห็นนะคะ มันก็จะเป็น อ่า ด่างหินอ่อนค่ะ
ขาวขาวเขียวหินอ่อนนะพี่เนาะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็
อย่างงี้ก็จะเป็นไอ้ Black Beauty ค่ะ ใบเขาจะสวยค่ะ เนี่ยค่ะ
เขาชอบไหมอย่างเงี้ย
เนี่ย อย่างเงี้ย
อย่างงี้เขาชอบกันไหมพี่
ก็จะเป็น เขาก็ ก็นิยมเอาไปเข้ากับ อ่า ไม้สีตัวอื่น เพราะว่าที่นิยม ก็คือใบเขาจะใบแข็ง แล้วก็ขอบใบอะเขาจะมี
ครับ มันเหมือนหอกเนาะ
ความหยัก ๆ ใช่
เหมือน
ต้นใหญ่ก็มีอยู่ด้านนู้นค่ะ
เหมือนหอกเหมือนกริชนะครับเนาะ
ค่ะ เนี่ย
ไอ้พวกนี้พี่ขายไหมเนี่ย
ก็ ขายเหมือนกันค่ะ มีคนซื้อก็ขายค่ะ
ขายเนาะ มีคนซื้อก็ขายนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็บอกราคาไปเรื่อยๆนะพี่
ค่ะ ถ้า
เอาลองลองลองไล่ลองไล่ทางนู้น ไล่มาเลยครับว่าจากตัวไหน อยากขายตัวไหน
ถ้า
ยกไป
ถ้าอย่างนี้ฟาโรห์ยังไม่ขาย เพราะมีต้นเดียวค่ะ
<laughs> จะบอกทำไมอ่ะ ไม่ขาย
ฟาโรห์ก็อยากให้รู้ว่า นี่เราก็ได้มากับเขาต้นหนึ่งเป็นฟาโรห์ค่ะ
มันชื่อฟาโร
เป็นไม้ที่ทางสวนเราอยากได้เอามาเป็น
เป็นแม่พันธุ์
แม่แม่พันธุ์ อันนี้ลูกแห้งขนาดเมื่อเช้ารดแล้วนะ
อ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ ต้องรดน้ำอีกเหรอพี่ฟาโรห์ใช่ไหมครับ
แห้ง ค่ะ ฟาโรห์
มาจากอียิปต์ไหมพี่
มา มาจาก
<laughs>
มาจากวังน้ำเขียวสวน
วังน้ำเขียว
อำนวยชวนชมบอน
อ่า
โดยน้องน้ำค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
โอเค น้องน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ก็จะเป็น
อันไหนอยากขายอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลูกลูกโอโอเอซิสค่ะ
เผื่อมีใครมาดูย้อนหลัง
นี่ก็ได้มาจากสวน
อันนี้ขายไหม
อำนวยชวนขายค่ะ
เท่าไหร่
อันนี้ก็อยู่ประมาณ สองพันหนึ่ง อะค่ะ
สองพันหนึ่ง ผมขออนุญาตถ่ายป้ายนะ
ค่ะ สองพันหนึ่ง ถึง สองพันห้า ค่ะ
สองพันหนึ่ง เอา เอาชัวร์ๆพี่
ค่ะ
โอเอซิส อะไรนะ
โอเอซิส อันนี้เป็นชื่อน้องน้ำค่ะ
น้องน้ำเหรออ๋อ ได้มาจากของน้องน้ำ
เป็นสวน
อ่าอันนี้ไหนนะพี่ลอง
อำนวย
ลอง ลองเทียบกับตัวคนหน่อยดิ นี่ ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กค่ะไม่เล็กค่ะ
หันอีกด้านหนึ่งครับผม ไม่เล็กนะพี่เนาะ อ่าประมาณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สองพันนิดๆ มาคุยกับพี่ติ๊กเองนะครับ ถ่ายแล้วทักเดี๋ยวผมจะ เอ่อ
ถ้าอย่างนี้
คอนแทคของพี่ตรงไหนนะ นี่นี่นี่เดี๋ยว
ถ้าอย่างนี้ก็จะเป็น
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ พี่เดินเข้าไปหน่อยครับ ผมให้คอนแทคพี่นะ ใครอยากรู้อยากได้ราคาเท่าไหร่ก็ดูเนี่ยครับ เบอร์โทร เบอร์โทรนี้นะครับเนี่ย อุไรสวนไม้มงคลนะครับ นี่ก็ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ของเรานี่ ถ้าไม่ใช่บอลหูช้างนี่มันจะไม่มีใครดูเราใช่ไหม
ถ้าอย่างนี้
หรือเสน่ห์จันทร์
ก็จะเป็น เป็น เป็นโชคเก้าชั้นเหมือนกันแต่เป็นลูก
อันนี้ที่มันเป็นขอบๆเนี่ยคือ
เป็นลูกผสมค่ะ
มันเป็นสี
เป็นเป็นสีของเขาค่ะ
ไม่ใช่ใบไหม้นะ
เป็นสีของเขา
เออแปลก พี่มันเป็นสีพี่
จะเป็น เอ่อ
ใบแปลก
ลูกผสมหน้าวัว อ่า อะไร Angel Angel สักอย่างแหละจำไม่ได้ค่ะ
ๆสักอย่างนะพี่นะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าเขาใหญ่เต็มฟอร์มเนี่ย
อ่า
เขาจะเป็นเหมือน
มันจะเป็น
เหมือนดอกบัวค่ะ
อ๋อ มันเป็น
จะเป็น
กับห่อห่อเหรอพี่
กาบห่อๆเหมือนดอกเหมือนดอกบัวอะค่ะ
ห่อห่อขึ้น อ๋อครับ
เนี่ยค่ะ
มี
ก็ได้มา สอง ต้นต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้
อันนี้ขายไหม
เนี่ยค่ะ
อันนี้ขายไหม
ก็ ก็คล้ายค่ะ
ขายก็บอกราคาไปโลด
ก็ประมาณ สองพันห้า ถึง สามพัน ค่ะ
อ่า ลองมาคุยกันเองนะครับเนาะ
ค่ะ
ไม่ ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะ
เป็นไม้ที่หายากอยู่ ยังไม่มีจำนวนค่ะในท้องตลาดค่ะ
จ้ะ หายากเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็น เป็น
ลูกค้า เอาลูกค้าเข้ามาเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ เชิญชมได้ค่ะ
อ๋อ พี่ติ๊กไปตรงนู้นก่อนก็ได้ครับ
อะ
อ่ะ เดี๋ยว พี่เขาไป อันนี้ก่อนนะครับ ไปขายต้นไม้ครับ ยังไงเดี๋ยวผม เออ ไป เราลุย ไม่สน เราลุย ตามเข้าไป ของพี่อุไรก็จะมีหลายอย่างครับ ก็หน้าร้านแกดูเหมือนรกนะครับ นี่แช่มะพร้าวเตรียมปลูกอะไรของเขาอีกก็ไม่รู้นะครับ นี่ก็มาแอบดูเนี่ย สีนี้ก็พอได้ไหมครับเนี่ย ผมเอาเมล็ดของพี่อุไรไปเพาะอยู่นะครับ ก็ออกมาด่างบ้างไม่ด่างบ้าง แต่แกบอกว่าเดี๋ยวใบสองใบสามมันจะด่างเองนะครับ เพราะว่าเอาไปจากแม่ไม่ด่าง แต่ว่าผสมกับพ่อด่างนะครับผม เขาให้มาเก็บเก็บตามนี้แหละครับ ไปก็มีออกมาหลายฟอร์มหลายฝักนะครับ
อัน อันนี้ก็จะเป็นลูกผสมค่ะ
เอาเขาไปเลยเหรอพี่
ไปแล้ว
อ่ะ นี่ลูกผสมเลยพี่
ลูกผสมกลุ่มหน้าวัวค่ะ เหมือนผสมกับแบล็ก พวก Black Beauty อะค่ะ
อ๋อ นี่
ดูจากขอบใบอย่างเงี้ยค่ะ
ใบพอมันพอมันแก่มันเข้มมันสีเป็นมิ้นท์เนาะ
ใช่ ค่ะ เพราะว่าพอเขาเจออากาศร้อนมาก ๆ เนี่ยสีสีเขายัง
เปลี่ยนสีเนาะ
ยังไม่เปิดอะค่ะ
ไอ้พวกสีชมพูพี่มันไปไหนหมดแล้วเนี่ย
สีเขาจะดร็อป สี drop หมดค่ะ
อันนี้มันเป็นพันธุ์มันเนาะ ไม่ใช่เป็นพิการใช่ไหม
ค่ะ ไม่ เป็น เขาเรียก เขาเรียกไม้กลายอะค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นไม้กลายค่ะ
ครับ
แต่ก็ ก็หายากอยู่ค่ะ
เออ
คือชอบ มันกลายค่ะ
อ่ะ
แต่ถ้า
เนี่ย
ถ้าเรียกอีกมุมหนึ่งก็จะบอกว่าไม้พิการ
มี
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
มีราคาแบบ ราคากลางๆไหมพี่ ลองหยิบดูสิ
ราคากลาง ๆ ประมาณไหนคะ?
อ่ะ พี่ลองเลยราคากลางพี่ประมาณไหน ราคาพี่ประมาณกลางอ่ะ อันนี้มันติดชมพูไหม
อันนี้ชมพูออกส้มค่ะ
มัน
แต่ว่าสีเขาดร็อปค่ะ
แต่ว่าโดนแดดนะครับ
สีเขา drop ค่ะ พออากาศร้อน
โดนแดดโดนแดด
ๆ ค่ะ
นะครับ นี่ก็เท่าไหร่พี่
อันนี้อยู่ที่ เอ่อ สองพันหนึ่ง ค่ะ
สองพันหนึ่งครับ อ่า ยังไงลองมาดู
อยู่ในกระถางใหญ่ค่ะ
อ๋อไอ้นู้นน่ะ ไอ้นั้นชมพูกว่าไหมพี่
ใช่ ชมพูกว่า บาง บางอันก็ drop drop ไปเยอะ นี่ก็ drop ไปเยอะค่ะ
เหมือนใบมันไอ้นี่ไปเหมือนจะแตกข้างด้วยไหม
ใช่ค่ะ เหมือนมีหน่อ
มันมีหน่อแตกข้างอันนี้
ค่ะมีหน่อค่ะ
ครับมีหน่อแตกข้างนะครับผม
มีหน่อข้าง ค่ะ มีหน่อค่ะ
อันนี้มันชมพูเนาะ แต่ว่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ลงเลยร่มปั๊บเนี่ย
คือคือช่วงร้อนเนี่ยจะเอาสีที่แน่ ๆอะก็ยากค่ะ
นี่ มันเป็นชมพูเดินขาวเดินมิ้นท์เดินเขียวนะครับเนาะ ผสมผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนครับ ไอ้โชคเก้าชั้นนะผมไม่ได้สายนี้นะครับเนาะ อืม ต้นก็ไม่ค่อยได้ใหญ่ไม่ค่อยได้เล็ก แต่ว่ามีหน่อมาแทงมาเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ สองพันไหมพี่
ค่ะ ประมาณนี้
อ่า ก็ของพี่ติ๊กก็จะเป็นไม้ที่มี
ในกระถางใหญ่
เอ่อ การผสมมาผสมก็พ่อแม่ที่ดี
มีทั้งไม้ผสม มีทั้งไม้ ไม้เมล็ด อย่างงี้ก็จะเป็นลูกผสมค่ะ
ครับ
เนี่ย ๆลูกผสมกลุ่มหน้าวัว
ลูกผสม อันนี้ก็
อันนี้ด่างขาวกำลังฮิตกำลังตามหา
ด่างไม่เยอะ อืม อันนี้ด่างขาวคือด่างเยอะเนาะ
เขียวขาว ใช่ค่ะ
เนี่ยมันด่างเยอะนะแล้วมันเป็นสะเก็ด
ด่างเยอะก็ เนี่ยค่ะ
สะเก็ดเนี่ยด้วย สะเก็ดอยู่บนผืนใบด้วยนะครับเนาะ
ค่ะ มัน มันไม่เผือกอะค่ะ
อันเนี้ยมันสามสีได้ไหมเนี่ย
ใช่ ได้ เรียก เรียกว่าสามสีได้ค่ะ
มันสามสีนะเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยมันสามสีเนี่ย หนึ่งสี
ค่ะ
สองสีสามสีแล้วก็
มีเขียวเข้ม เขียวมิ้นต์ค่ะ
ไป เหมือนเอ่อสะเก็ดสะเก็ดลงไปด้วยนะครับผมว่าเออเท่ดี
ค่ะ ถ้าอย่างงั้นน่ะ ก็คือเผือกค่ะ
อ่าอย่างเงี้ย
แต่เสียดายฟอร์มใบ
อ่าเอออันนี้มันเป็นเหมือนตาลปัตรไหมพี่
ฟอร์มใบสวย ใช่ค่ะ ฟอร์มใบสวยแต่ว่า
แต่ผมชอบอย่างเงี้ยแต่มันบางนะ
เขามาออก ออกเป็นเผือกเสียเยอะ
<chuckles> มัน มันโดนแดดนะครับเนาะมี
โดนแดด เพราะว่าเขา
มีหลายตัว
เขาด่างออกอย่างงั้น แล้วเจอความร้อนน่ะ
ครับ
เขาไม่ทนกับความร้อนน่ะค่ะ
อันนี้อะไรกันนะบิดบิดใบชาวบ้านเขาทั่วเลยผมเนี่ยนี่อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เขาเรียกด่างอะไรพี่
อันนี้เขาเรียก ไม่รู้ว่าเรียกด่างอะไร ลืม
อ๋อ
เนี่ยค่ะก็ก็ด่าง
หวัดดีครับพี่บาวสบายดีไหมครับพี่ติ๊ก
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้ก็เลยมาพอดีกลับมาโคราชนิดนึงครับผมก็เลยแวะมาหาพี่อุไรนะครับเนาะพี่ไรบอกมาไลฟ์ไลฟ์กันเล่นๆไหม
มาไลฟ์กันเล่น ๆ อันนี้ อันนี้ที่ได้มา ก็คือเขาบอกว่า เป็นด่างสนิมถือฝัก เป็น
อืม
ลูกผสมทับทิมสยามค่ะ
มีทับทิมสยามแสดงว่าติดชมพู
ค่ะเนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้สีมันดร็อปไปหมดแล้วค่ะ
แต่ว่าสีมันเข้ม เออ ที่จริงอย่างนี้มันก็ด่างนะครับแต่ว่าพวกนี้ผื่นใบพวกนี้ด่างหมดเลยแต่ว่าเนี้ยทั้งคราบน้ำคราบอะไร
เขา เขาด่างสเตีย ททั้งคราบน้ำด้วยค่ะ
ใช่ คราบน้ำแล้วก็แสงแดดนะครับเอาไม่อยู่เลย
อืม ก็อยู่ไกลเนาะ
อืม
ก็ ก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ พวก Diffen อันนี้
นี่ มีดิฟเฟนบาเกียด้วยใช่ไหมครับ
เอ่อ เศรษฐีวินสันสิงห์บุรี มั่งมีสิน
มันแยกกันกี่อันนะพี่ไอเศรษฐีวินสันเนี่ย
มันก็มีเศรษฐีวินสันด่างแท้ ๆ ก็จะมีอยู่
ครับ
สอง ตัว
ตัวไหนบ้าง
ก็คือวินสันสิงห์บุรีมั่งมีสินกับวินสัน เอ่อ อยุธยาค่ะ
อยุธยาใช่ไหมครับ
อยุธยาจะอยู่ตรงนู้น ไม่มีต้นเล็กโชว์
อ่ะเดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ก่อนดีกว่าโชคเก้าชั้นช่องนู้นดีกว่าพี่
ค่ะ ค่ะ
ปีนตรงนี้แหละไปลุยโคตรรกอ่ะ
โคตรรก เพราะว่ารอ รอที่
อันนี้เดี๋ยวดิเฟนไปก่อนอ่าไม่เป็นไรครับ
เอาหลบแดดค่ะ เอาหลบแดด
เดี๋ยวเราไม่ต้องขยับแล้วพี่
เอาหลบแดดก่อน
ข้ามไปเลย นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู
ขาสั้น ๆ
ดูอะไรอะ
อย่าง อย่างตัวนั้นก็จะเป็นลูกผสม เอ่อหน้าวัว
ใบเป็นผัก มันเป็นใบผักกาดไหมอย่างเงี้ยเขาเรียกใบอะไร
ใช่ เอามาเป็นลูกผสมหน้าวัวซีรีส์อะค่ะ
นี่เหรอครับ
เนี่ยค่ะ ใช่ เขาก็จะเป็น
ผมถ่ายแล้วมันไม่สวยเพราะว่าแสงพี่
ใช่ แสง
แสงไม่สวย
ตัวนี้ก็จะเป็นไม้เขียว
แต่ฟอร์ม
แต่ฟอร์มใบกลม ใบแข็ง
เดี๋ยวนะ โหแดดเข้า
ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นฟอร์มเป็นฟอร์มที่เอาไว้ไปใช้ประโยชน์อะค่ะเป็นตั้งแม่ค่ะ
อ่า ครับ ก็ไว้ตั้ง ตั้งทำแม่ทำแม่ทำพ่อทำแม่นะ
ค่ะมันเป็นดำ ตัวดำค่ะใบกลมแข็ง
เออผมว่าใบมันสวย ไอ้ใบอย่างนี้ก็สวยพี่เนาะ
อันนี้เป็นลูกผสม อ่า Black Beauty ค่ะ
เหรอ
นี่ อันนี้ก็เป็นลูกผสม อันนี้เป็น Black Beauty เวอร์ชันอินโดค่ะ
มีเวอร์ชันอินโดด้วย
ค่ะ อันนี้ Black Beauty เนี่ย
ผมถ่ายเดี๋ยว เออพี่ยกอย่างเงี้ย
เนี่ย
ผมผมนึกถึงอะไรรู้ไหมตัวเนี้ย
เนี่ย ตัวเดียวกันกับตัวเมื่อครู่อะ
ไม่ใช่ผมนึกถึง เสน่ห์จันทร์สำริด
อ๋อ
เนี่ย
เนี่ยค่ะ
ฟอร์มนี้เลย
ค่ะ
แต่อันนี้คือ
นี่ Black Beauty
ตระกูลหน้าวัวใบเนาะ
ค่ะ หน้าวัวใบค่ะ
หน้าวัวใบครับ
นี่เป็น Black Beauty เขาจะก้านยาวค่ะ Black Beauty
เนี่ยเนาะ ก้านมันยกขึ้นอย่างเงี้ยพี่
ใช่ค่ะ การยกค่ะ
ก้านมันยกขึ้นนะครับเนาะ
แต่ว่าที่เขาเอาไปใช้ประโยชน์ ก็คือฟอร์มใบค่ะ
ที่จริงแล้วลองมาทำให้มันติดด่างข้างบนนี้นะก็จะสวยนะพี่เนาะ
ใช่ มันก็จะมีตัวลูกผสมนี่ ตัวนี้ที่ติดด่าง
อ่า นี้ก็
แต่ว่าเขาออก ออกผสมของ Black Beauty ไม่เยอะ แต่ว่าก็จะได้ตัวขอบตัวทรงมาอยู่ค่ะ
ครับ อ่า
กับต้นใหญ่ตรงนู้นค่ะ
อ่าลองดูเข้าไปข้างในนะพี่ อันนี้อาจจะมือสั่นอาจจะไม่ค่อยมีเสียงนะครับ ร้อนครับ หายใจกันไม่ทัน
อันนี้ถ้าเป็นช่วงที่ไม่ร้อนจัดเนี่ยค่ะ
นี่
เขาจะเป็นสีช็อกโกแลตค่ะ
เออ สีนี้แปลกนะพี่เนาะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
สีนี้แปลก
เป็นดำสีช็อกโกแลตสวยค่ะ
ครับ พี่
แต่ว่าตอนนี้สี drop หมดเลยค่ะ
พี่บ่าวครับ ผมขอสอบถามหน่อยครับ เสียงผมกับพี่อุไรนี่ชัดเจนไหมครับ ผมพูดกันไม่ค่อยดังเท่าไหร่ครับ ไม่รู้เสียง เอ่อ เข้ากล้องชัดหรือเปล่าครับ
คือไม่มีไมค์ <chuckles> นี่ อันนี้ก็สวยค่ะ ฟอร์มใบสวย
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
เห็นไหม
อืม อันนี้ก็จะเป็นด่างชมพูค่ะ แต่ตอนนี้สี
ครับ
drop หมดเลยค่ะ เจอความร้อนนี่ก็ไหม้ด้วยค่ะ
เออ แดดแรงครับผม
อันนี้จะเป็นด่าง สีออกไปทางแดงค่ะ เนี่ยค่ะ
อ่า
เป็นด่าง ด่างแดงนั่นแหละค่ะ
ครับ
แต่ว่าณตอนนี้มันจะกลายเป็นสีลิปสติก
แต่ตอนออกใบใหม่ๆมันจะขาวใช่ไหม
แต่ถ้าใบใหม่เขาจะเป็นอย่างงี้ทุก ทุกสีอะค่ะ
ครับ
จะไม่แดงมาตั้งแต่แรกที่ ที่สีเขาออกมาค่ะ
อันนี้ก็อะไรไม่รู้เนี่ย
อันนี้เป็นด่างม่วง ชมพูม่วงค่ะ
ม่วง
ตรงนู้นพอพอเห็นสีอยู่ค่ะ
มันต้องดูใบแก่เนาะ โอ้ในกล้องผมไม่ชัดเลยครับ
ตอน ตอน
แต่มันจะเป็น
มันเจอ
ใบเดียว สามสี่ สีนะ
มันเจอแสงแดดด้วย
อ๋อมันเลียจนพังหมดแล้ว
แต่อันนี้ อย่างต้นนี้จะเป็นแรก ๆ ช่วงที่เขา
ไอ้ใบ
ก้านยาวอะ อันนี้เขาเป็นลูกผสมค่ะ
เอออันนี้ก็สวยพี่ ใบบิด
เป็นลูกผสม อ่า ทับทิมจันทร์
ๆ ทับทิมจันทร์
เป็นลูกผสม
ชมพู่วะพี่ ทับทิมจันทร์อ่ะ สีแดงๆอ่ะ
อ๋อ <chuckles>
<laughs>
ทับทิมจันทร์เขาจะออกสีเหลือง ๆ ด่างเหลือง
ครับ
แต่อันนี้รู้สึกว่าจะผสมกับ
อันนี้ขายไหมเนี่ย
ขายค่ะ
กี่บาท
อันนี้อยู่ที่ สองพันหนึ่ง ค่ะ
เออ เออเออไอ้เงี้ยดูแปลกดี
อันนี้เป็น ก้านยาวแรกๆเลี้ยงไม่ทัน
ดูแปลกดี
เลี้ยง อ่าเหลือไว้ต้นเดียวเนี่ยค่ะ
ดูแปลกดี ครับ
ก็คือคนนิยมก้านยาว
มัน ถ้าเป็นผมเป็นสายขยายพันธุ์บ้าบอผมก็ยกยอดแม่งเลย
แรกๆ ยกยอดเลยใช่ไหมคะ
ยกยอดเลยครับ
ค่ะ
ผมว่าเนี่ยมันยกได้
ยกยอดอันนี้เขาจะเป็นด่างหินอ่อนค่ะ
ครับ อันนี้มันจะผสมเกสรได้เหรอพี่เนี่ยมันมีไอ้สปอร์อะไรเนี่ย
เอ่อถ้า
มันแห้งแล้วมั้ง
ถ้า ผ ผสมได้ ก็คือตรงนี้ต้องมีน้ำน้ำใสๆค่ะ
ต้องมีน้ำ น้ำเยิ้มนะครับ
แล้วก็เอามาผสม แต่ว่า ต ยังตัว นี่มันจะ เกสรจะหมดแล้ว
ครับ
นี่ อันนี้ก็โดนความร้อน ก็โดนตัดจนแหว่งหมดแล้วค่ะ
มัน มันร้อนเกินครับ ผสมยากนะตอนนี้เนาะ
ค่ะ เออ อย่างเงี้ย
นี่ สีนี้
อืม เขาด่างเขียวขาวนั่นแหละค่ะ
ครับ
แต่ว่าเขาเจอความร้อน ช่วงหน้าหนาวนะเขาจะออกชมพูด้วยค่ะเนี่ยค่ะ
อืม น่าจะใช่ เพราะว่าสีสีข้างล่าง
เนี่ยค่ะ เขาจะออกชมพู
สีข้างล่างเนี่ย มัน มันน่าจะเป็นชมพูครับ
แต่มาตอนนี้ไม่มีชมพูแล้ว
แต่ผมว่าลายมันสวยนะ ไอ้ลาย ลายตรงเนี้ยพี่
ค่ะ ลายสวย
เนี่ย ๆไอ้ตรงเนี้ยเนี่ย
ลายเขาสวยลายเขาแฉลบ
ๆ ๆตรงเนี้ย
ๆค่ะ
เนี่ยมันหลายสีซ้อนกันนะ
ค่ะ
หลาย ๆ สีซ้อนกันอยู่ครับ อืม
อย่างตัวนี้ก็จะเป็นด่างหินอ่อนค่ะ ฟอร์มใบ
ครับผม
เอ่อ ยาว ก้าน ก้านยกนิดหน่อยค่ะ
ไอ้ใหญ่ ๆ นี่ขายไหม
ขายค่ะ
ขายสักกี่บาทพี่
อันนี้ก็ประมาณ สามพันห้า ประมาณเนี้ยค่ะ
สามพันห้า นะครับ
ค่ะ
อา
อย่างอันนี้ก็ลายเขาสวยค่ะ แต่ว่าเจอความร้อนก็ไหม้
ครับ
เนี่ยค่ะ
เออ เออ อันนี้ก็ดูสวยพี่
ด่างแฉลบสวยเนี่ยค่ะ
ครับ
แต่เป็นเขียวขาว สาม สีอะค่ะ
ครับ
สาม สี ช่วงนี้หาสีเดิมไม่เจอแล้วค่ะ ตัวนี้จะเป็นด่างส้ม ออกส้มค่ะ เนี่ยค่ะ
อันไหนพี่
เนี่ยค่ะ จะออกส้ม ๆ
อา
แต่ตอนนี้สีเขาดร็อปหมดเลยค่ะ
อา
หาสีจริงดูยากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด่างเหลืองข้างหลังเนี่ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นด่างเหลือง จะเป็นส่วนยอด เขาตัดยกยอดมา
อ้อ เหรอครับ
ตอจะอยู่ที่บ้านค่ะ
สีเหลืองเนาะ
อันนี้เป็นสีเหลืองค่ะ
<chuckles> อาจจะดูสีเพี้ยน ๆนะครับ
สีมันจะซีด ๆไปอะค่ะ
เพราะว่าแดดแรงมากครับผม
แดดแรงแล้วก็
รดน้ำไม่พอ
แล้วก็เอา เอาไว้ในร่ม เพราะสีเหลืองเนี่ยจะไหม้ง่ายค่ะ
ครับ
ก็เลยเอามา ตั้งใจเอามาไว้ตรงที่สแลนเขาอยู่ แล้วก็แดด เวลาแดดมาก็ให้บัง
พี่มีเตรียมผสมพันธุ์ไหมพี่ ช่วงไหนมันออกดอกเยอะอะ
มันก็ ถ้า
มันออกมาเรื่อย ๆ ไหม
ถ้ามันออกไปเรื่อย ๆ ค่ะ อยู่ที่ว่า
ครับ อันเนี้ย ๆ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 เนี่ย
ไอ้ตัวพร้อมผสมกับตัวเกสรน่ะพร้อมกันไหม
เนี่ยๆ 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 ๆอย่างงี้ใช่ไหม
ถ้าอย่างงี้
เป็นอย่างเงี้ย มันแห้งไปแล้ว
อาใช่ อันนี้แห้งไปแล้วค่ะ
อา เนี่ยผมว่าใกล้เคียงช่วงเนี้ยถ้าลองมีความชื้นหน่อยน่าจะดีนะครับ
ก็จะด่างด้วยตัวเขา จะด่างด้วยตัวเขาเอง ถ้าอันนั้นน่ะตอนเช้า เช้า ๆ มาอาจจะเห็น
อันเนี้ย เป็นฝักที่มันติดเม็ดนะ ถึงมีเห็นตุ่ม ๆ น้อย ๆ เงี้ย มันก็มีนะครับ เดี๋ยวแคะออกมาก็ได้ เพราะผมเคยได้ฝักนี้ไปก็บี้เกิด
อันนี้มันด่างอยู่แล้วไม่ต้องผสมก็จะได้สีเดิมจากแม่
อะ
เว้นแต่ว่าแมลงจะเป็นตัวช่วยเอาเกสรตัวอื่นมาผสมให้เรา
จากที่อื่นมานะพี่นะ
ใช่ อาจจะเป็นสีอื่นค่ะ
อะ ทีเนี้ยวันนี้เดี๋ยวเราแค่นี้แหละ ผมร้อนแล้วแหละ
ค่ะ ร้อน
อุไรสวนไม้มงคลนะครับเนาะก็
เครื่องก็ร้อน คนก็ร้อนค่ะ
วันนี้พี่ฝากหน่อย
ก็ฝากนะคะ ถ้าใครสนใจ เอ่อ ไม่มีที่อื่นไปเดินแล้ว ถ้าผ่านมาทางโคกกรวด เส้นที่จะไป ออกไปโนนไทยอะค่ะ แวะที่
เดี๋ยวเขาจะงงนะ โคกกรวด
โอ้ พูดผิด โคกสูงค่ะ
เออ
โคกสูงตลาดต้นไม้กรีนโซน
จังหวัด
จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อาครับ
ออกเส้นที่จะไปชัยภูมิอะค่ะ
ครับผม
ก็อีกหนึ่งก็ถึงโนนไทย แล้วก็ไปชัยภูมิเส้นนี้แหละค่ะ
ครับ
แวะมาได้ค่ะ
ครับผม
อุไรสวนไม้มงคลจะอยู่ที่นี่ค่ะ
ขอคอนแท็ก
ก็จะมีอยู่หลายร้านค่ะ ที่อยู่เป็น เป็นโชคเก้าชั้นที่อยู่ที่นี่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าหนึ่งในนั้นก็จะมีอุไรด้วยค่ะ
ขอเบอร์ติดต่อพี่หน่อยสิ
เป็นเบอร์โทรนะคะ เป็น ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ค่ะ
ครับผม อย่างที่ผมได้ถ่ายขึ้นไปข้างบนนะในต้นคลิปนะครับเนาะ
ก็ติดต่อมาได้ค่ะ ค่ะ
ยังไงก็วันนี้ฝากพี่อุไรด้วยนะ ก็ลองมาถามดู เพราะว่าไอ้โชคเก้าชั้นด่างราคาประมาณ สองพัน เนาะ
ค่ะ ประมาณสองพัน
อ่าสองพันบวกลบต้นใหญ่เมื่อกี้เห็นสามพัน
สองพันขึ้นค่ะ
สามพัน ก็ต้นเบ้อเร่อเลยนะ
ค่ะ
ต้นไหน อันนี้ต้นพี่เท่าไหร่นะ
เป็นเป็นเป็น เป็นแม่พันธุ์แล้วค่ะ นี่ประมาณ
อ่า
สามพันห้า
อ่า พี่ลองยกให้ดูหน่อยสุดท้าย
ค่ะ
ต้นประมาณนี้ถ้าประมาณ สามพัน กว่าบาทเนี่ย ต้น ต้นใหญ่อยู่นะ
อันนี้ด่างหินอ่อนค่ะ
อ่ะ อยู่เฉยๆเลยครับพี่
ธงใบมังกร
อ่า เนี่ย เนี่ย ใหญ่อยู่ครับ อันนี้ใหญ่อยู่นะครับก็
อยู่ในกระถาง สิบห้า นิ้วค่ะ
สิบ อ่า ประมาณ สิบห้า นิ้วครับผม เนี่ยก็ เนี่ยครับผม อ่ะ ฝากไว้ด้วยครับของอุไรสวนไม้มงคลยังไงก็ใครสนใจก็มาสอบถามที่เบอร์โทร
ค่ะ เป็นต้นแม่พันธุ์ก็เยอะค่ะ
อ่ะ มันติดดอกหมดแล้วแหละครับ
ค่ะ
นะครับเนาะ ก็ยังไงฝากพี่อุไรไว้ด้วยยังไงก็ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมน้องทอมแห่งช่อง สามทีพี่น้องก็ขอตัวไปก่อนเสียงไม่มีละ
ค่ะ
สวัสดีนะครับพี่ติ๊ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ